สวัสดีจ้า จอยพารวย Channel จ้า สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านจ้า สวัสดี FC หวยฮานอยหวยลาวทุกคนจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์จ้ามื้อนี้จอยก็มีแนวทางฮานอย สูตรแยก3นอย วันที่ 8 เดือน 12 2564 มาให้พี่ๆ FC ได้รับชมตามเคยจ้า แต่ก่อนสิไปรับชมวันที่ 8 เดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปวันที่ 7 เดือน 12 กันก่อนนะจ๊ะเนาะว่าจอยให้ตัวใดไปแน่จ้า หน่วยพิเศษจอยให้เด่น 32 รูดจ้า ผลสรุปหน่วยพิเศษออกบน 462 462 จอยเข้าตัวกลับจ้ะ26 จ้า ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะจ้ะเนาะบนมา 62 จอยเข้าตัวกลับ แล้วก็มาเข้าเด่น 2 รูด 2 จ้า 2 ตัวล่างออก 53 533 หาจอยกับรูดไปเนาะจ้ะเนาะจอยเจาะ 30 31 38 39จ้า35 53รูดไปจ้า สายรูดสายวิ่งของเฮาเข่าเนาะจ้ะเนาะจอยเข่าเด่น3รูด3จ้าสำหรับสายรูดสายวิ่งเฮาน้อยพิเศษเข่าบนหลังเลยเนาะจ้ะเนาะ น้อยปกติจอยให้เด่น8 7รูดจ้า ผลสรุป6ตัวออก6 3 1 3 1อันนี้จอยรูดไปเนาะจ้ะเนาะ บนจอยรูดไปจ้า31 2ตัวล่างออก3 7 3 7จอยเข้าตัวกลับจาก73จ้า ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเด้อ2ตัวล่าง37น้อยปกติ แล้วก็มาเข้าเด่น7รูด7จ้า น้อย VIP จอยให้เด่น2 1รูดจ้า บนออก5 7 5 5 7 5ล่างออก6 7อันนี้จอยรูดไปทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้ะเนาะสำหรับน้อย VIP จ้า สรุปฮานอยสูตรแยก3นอยวันที่7จอยเข้า2นอยจ้าก็คือนอยพิเศษจอยเข้า2ตัวบน6 2 6 2จอยเข้าตัวกลับ2 6จ้า แล้วก็มาเข้าเด่น2รูด2จ่ายเด่น3รูด3จ้าสำหรับนอยพิเศษสายรูดสายวิ่งเข้าสิเข้าทั้งบนทั้งล่างจ้า แล้วก็นอยปกติจ้าจอยเข้า2ตัวล่าง3 7 3 7จอยเข้าตัวกลับ7 3จ้า แล้วก็มาเข้าเด่น7รูด7จ้า2น้อยจ้าก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีขอแสดงความยินดีกับพี่ๆที่ตามแนวทางฮานอยจ้าคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองจ้าแนวทางอาจสิมีเขาบางรุดบางเราจะนอกปะปนกันไปจ้าชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นจ้าฮานอยสูตรแยก3นอยวันที่8 12 2564นอยพิเศษเด่น1 0จ้า น้อยพิเศษ1 0รูดจ้าสายวิ่งสายรูดเฮาเนาะจ้ะเนาะ คู่เด่นเนาะจ้ะเนาะคู่เด่น1 0เด้อจ้ะ1ก็มี1 2 14 16 19 02 03 05 07 ปกติจ้าปกติเด่น9 8จ้าปกติเด่น98ลูดจ้าคู่เด่น98จ้า9ก็มี90 92 93 96 8มี81 84 85 87 VIP จ้า VIP เด่น65จ้า65รูดคู่เด่น65จ้า6ก็มี60 62 63 68 5ก็มี51 52 57 59จ้า59เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นจ้า59 87 03เลือกตัวที่ชอบแล้วก็อย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้ามักตัวใดชอบตัวใดก็แคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้าเป็นเพียงสถิติในการคำนวณตัวเลขเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าบางครั้งก็อาจสิเข้ามากบางครั้งก็อาจสิเข้าหน่อยเนาะจ้ะเนาะเข้าบางรูดบางปะปนกันไปจ้าชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นขอให้พี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกคนจ้าเข้ามาแล้วก็ฝากเนาะจ้ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับจอยทำแนวทางใหม่ๆขึ้นมาเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้จอยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า